Good morning everyone. สวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันนี้ที่ฟิจินะคะ ก็พาเดินสำรวจชมบรรยากาศทั่วไปของบีเคว ลากูนรีสอร์ทนะคะ ซึ่งเรามาพักที่นี่ 7 วันด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็ให้ชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทานอาหารเช้าแล้วก็เดินชมธรรมชาติ บรรยากาศใน รีสอร์ทแล้วนะคะ ตอนสายๆเราก็ออกเดินทางไปยัง หมู่บ้านนะคะที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้นะคะ ซึ่ง การเดินทางครั้งนี้ก็คือการเดินลัดป่านะคะ เดินลัดเลาะป่าไปที่หมู่บ้านนั่นเองนะคะ ค่ะในการเดินทางก็จะเห็นว่า เป็นช่องทางเล็กๆที่เดินทางเข้าสู่หมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงาม ไปเจอเด็กๆกำลังนั่งเล่นกันนะคะ ที่ศาลาหน้าหมู่บ้าน รวมทั้งริมทะเลด้วยนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศ ของหมู่บ้านใน ละแวกนี้นะคะที่เป็น ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแรงงานที่ ทำงานอยู่ที่บีเควลากูนรีสอร์ทนะคะ ค่ะวันนี้ก็กลับมาจาก ชมหมู่บ้านนะคะ แล้วก็กลับมาที่พักนะคะ ก็เป็นช่วงเย็นๆ ตะวันเริ่มตกดินนะคะ sunset ที่นี่สวยมาก นี่เป็นวันแรก sunset ที่บีเควลากูนรีสอร์ทนะคะ สวยจริงๆนะคะ เราเห็นตั้งแต่เริ่มต้น sunset จนถึงตะวันตกดินเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะ ซึ่ง กิจกรรมวันนี้ที่เราได้ทำก็คือ แค่ไปชมหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ กลับมาที่พัก ดูตะวันตกดินกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ของวันที่ 3 นะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะบีเควลากูนรีสอร์ทและเราก็จะไป snorkeling กันค่ะ ซึ่งก็จะมี 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็น snorkeling แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นสกูบาไดวิ่งนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ shark นะคะ scuba diving ที่บีเควลากูนรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีการให้ นักสกูบานะคะได้ลงไปชม shark แล้วก็อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ ค่ะสำหรับสกูบาไดวิ่ง ที่จะลงไปดู shark นะคะ ก็จะมี staff คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งตอนแรกดิฉันก็คิดว่ามันน่ากลัวมากเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีการจัดการที่ดีนะคะ เราก็จะได้เห็น shark ตัวใหญ่แล้วก็ อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ นี่คือความพิเศษของ บีเควลากูนรีสอร์ทนะคะ ที่เขามีให้กิจกรรมที่สนุกสนุกให้นักท่องเที่ยวนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มที่เรามาวันนี้นะคะก็คือเป็นนักท่องเที่ยว 36 คนนะคะจาก มอนทานานะคะ ที่มากับคณะสกูบาไดวิ่งที่บีเควลากูนรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีประสบการณ์ในการ ดำน้ำมาพอสมควรนะคะ ก็จะมีบ้างที่ยัง เพิ่ง เข้ามาใหม่นะคะ ก็เป็นช่วงที่เขากำลังทำ Certificate นะคะของการดำน้ำ ค่ะและบรรยากาศใต้ท้องทะเลนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยสีสันที่สวยงามนะคะ มีปะการังหลากสี มีปลาหลายๆชนิดให้ชมนะคะ ซึ่งบรรยากาศตรงนี้เป็นอะไรที่น่าจดจำแล้วก็มีความสวยงามเป็นพิเศษนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ บีเควลากูนรีสอร์ทเลยนะคะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เป็นภาพถ่ายใต้ท้องทะเลนะคะ ที่พวกเรานำมาฝากกันนะคะ ค่ะสำหรับความสวยงามของปะการังหรือว่าปลาหลากชนิดในประเทศฟิจินี้นะคะ ก็คือความงดงามจากธรรมชาติที่สร้างไว้นะคะ แล้วก็พวกเขาก็ได้บำรุงรักษาแล้วก็เก็บไว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของเขานะคะ ซึ่งฟิจิถ้าเราพูดถึงแล้ว เราก็จะนึกถึงบรรยากาศความสวยงามเขียวขจีและก็ปะการังใต้ท้องทะเลนะคะ ซึ่งยังมีความงดงามอยู่ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ของประเทศชาติของเขาด้วยนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสวยงามยิ่งนัก ซึ่งไปเห็นครั้งแรกก็หลงรักเลยค่ะ ค่ะก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้ชมกันอย่างจุใจเลยนะคะ บรรยากาศใต้ท้องทะเล รวมทั้งกิจกรรมที่พวกเราทำแต่ละวันนะคะ นี่คือประเทศฟิจิที่เรามาพ้นพบนะคะ แล้วก็เจอกับบรรยากาศที่สวยงามแห่งนี้ แสนประทับใจนะคะค่ะและที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ Secret Island นะคะ ซึ่งพวกเราก็ได้นั่งเรือมาจาก Bikwe Lagoon Resort ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็เป็นเกาะที่มีความสวยงาม เราจะเห็นเกาะแห่งนี้เมื่อระดับน้ำลดลงนะคะ แต่ถ้าระดับน้ำสูงขึ้นเกาะแห่งนี้ก็จะหายไป ที่เขาเรียกว่า Secret Island นะคะ มีที่เดียวที่ประเทศฟิจินะคะค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมอาหารกลางวันนะคะ หรือเราเรียกว่าปิกนิกนะคะ table เพื่อที่จะมารับประทานอาหารกลางวันกันที่นี่ เสร็จแล้วก็จะลงเล่นน้ำแล้วก็เดินทางกลับกันเลยนะคะ เพราะว่าเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายรอเราอยู่นะคะ กิจกรรมสนุกๆทั้งนั้นเลยค่ะค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังนั่งเรือกลับที่พักกันนะคะ แล้วก็จะตามด้วยกิจกรรมสนุกๆในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ รอชมกันต่อไปเลยค่ะ ค่ะเราก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเย็นๆแดดร่มลมตก และก็เป็นบรรยากาศที่พวกเราประทับใจมากเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นบรรยากาศของท้องทะเลที่เต็มไปด้วยความสวยงามนะคะ เป็นอีกวันที่ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งความสวยงามตรงนี้นะคะ มีที่เดียวที่ BK Lagoon Resort นะคะ ที่เรามาพักเราเห็นพระอาทิตย์ตกดินทุกวันเลยนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยค่ะ ชอบจริงๆค่ะ สวยงามมาก ค่ะหลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็นกันแล้วนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ ประจำเมืองนะคะ จะเป็นกิจกรรมพื้นเมืองของชาวฟิจินะคะ ซึ่งเป็นการทำเครื่องดื่มขึ้นดื่มเองนะคะ ชื่อเครื่องดื่มว่าคาวา ก่อนที่พวกเขาจะผสมเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีการเล่นกีตาร์ร้องเพลงนะคะ สนุกสนาน ซึ่งพวกเราทุกคนที่มากับคณะ ทัวร์ครั้งนี้ก็ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันชิมดื่มนะคะ น้ำคาวาแล้วก็ เห็นบอกว่าเป็นสรรพคุณที่มี ทำให้หลับสบายนะคะ ตอนค่ำคืนแล้วก็ตื่นเช้า อารมณ์สดใสนะคะ ค่ะสำหรับรสชาติของคาวานะคะ ก็จะเป็น คล้ายๆกับ ฝืนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สีของมันก็จะเป็นขาวขุ่นนะคะ แต่ว่าลองดูแล้วนะคะ ก็มีรสชาติแปลกๆนะคะ ค่ะพวกเราก็ได้ทดลองดื่มกันทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็คืนนี้ทุกคนก็คงหลับสบายดีค่ะ ค่ะก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่สนุกสนานนะคะ วันนี้เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ ขอเวลาพักผ่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ ค่ะนี่เป็นเช้าวันใหม่ของกิจกรรมของวันที่ 5 นะคะที่เรามาพักที่นี่ และก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่พวกเราตั้งใจที่จะไปเยี่ยมโรงเรียนนะคะ ซึ่งเด็กๆน่ารักมากเลย มีการแต่งชุด คล้ายกันแล้วก็สี ฟ้าสวยงามมากนะคะ ค่ะเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็สร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้ชื่นชมกับบรรยากาศของโรงเรียน รวมทั้งคณะครูนะคะ ให้การต้อนรับคณะท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะคะ กิจกรรมทุกกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่เด็กๆเตรียมตัวไว้รอให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมนะคะ ก็เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งของเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามนะคะ ถ้ามีเด็กๆก็จะสร้างความสวยงามสร้างสีสันให้กับพวกเรานะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ ค่ะและแล้วพวกเราก็ต้องถึงเวลานะคะกลับจากที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับมาที่พักเพื่อที่พวกเราจะได้รับประทานอาหารเย็นนะคะ แล้วก็เตรียมตัวชมกิจกรรมต่อไปนะคะสำหรับกิจกรรมต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานเช่นกันนะคะ นี่คือการเดินบนกองไฟนะคะของ ชนพื้นเมืองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพนักงานที่ทำงานใน บีเคลากูนรีสอร์ทนี่เองนะคะ เชิญชมเลยค่ะ ค่ะก็เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะคะของชนพื้นเมืองชาวฟิจินะคะ ที่พวกเราไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะคะ ซึ่งก็หลังจากนั้นก็ร่วมกิจกรรมถ่ายรูปกับ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ และกิจกรรมต่อไปที่พวกเรารอคอยก็มาถึงนะคะ เป็นกิจกรรมของเด็กๆนะคะ ทางโรงเรียนได้นำมาจัดให้พวกเราที่บิ๊กเวลากูนรีสอร์ทตรงนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะฝึกทักษะการเต้นรำที่แปลกใหม่ให้กับพวกเราได้ชมกันนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานสร้างความบันเทิง และก็เป็นความสวยงามวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งของชาวฟิจินะคะ ซึ่งพวกเขาเป็นเด็กที่น่ารักและก็ร่าเริงสดใสนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินผ่านไปที่ไหน แม้เขาจะไม่เคยเห็นหน้าเรา เขาก็จะส่งคำทักทายว่าบูลาบูลา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะคะ เป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากค่ะ ค่ะสำหรับเด็กๆนะคะก็มีการฝึกทักษะมาอย่างดีนะคะ จากคณะครูที่โรงเรียนซึ่งก็เป็นอะไรที่ประทับใจกับนักท่องเที่ยวมากนะคะ วันนี้กิจกรรมสนุกของเด็กๆทั้งวันเลยนะคะ ค่ะและก็ตามด้วยกิจกรรมของ Adult นะคะผู้ใหญ่ที่ทำงานใน บีเค ลากูนรีสอร์ทนะคะ ซึ่งเขาก็แสดงโชว์ให้พวกเราได้ดูกันนะคะ ก็เป็นการเต้นรำของชนพื้นเมืองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กชายที่อายุไม่เกิน 20 ปีนะคะ มาสร้างความบันเทิงให้พวกเรานะคะ ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ คือเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นประจำชาติของชาวฟิจิเลยก็ว่าได้นะคะ และบรรยากาศตรงนี้นะคะ ทุกคนให้เสียงเดียวกันว่า number one Fiji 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 นี่คือประเทศฟิจิที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ การเต้นรำของผู้หญิงและผู้ชายที่มีความแตกต่างกันนะคะ และกิจกรรมต่อไปในค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะได้ชมกับบรรยากาศระบำไฟนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดว่าเด็ดที่สุดของชาวฟิจิเลยนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เขาเต้นรำด้วยไฟนะคะ บรรยากาศตรงนี้ให้ชมกันเต็มหูเต็มตากันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมสนุกๆในค่ำคืนนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ บีเควลากูนรีสอร์ทนะคะ เขาจัดให้เพื่อเป็นความพิเศษสุดสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกท่านที่มาเที่ยวชมที่ บีเควลากูนรีสอร์ทนะคะ ที่ประเทศฟิจิตรงนี้ก็จะได้ชมกับบรรยากาศของระบำไฟของวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวฟิจิ และพวกเราทุกคนก็ได้ร่วมสนุกสนานกับนักเต้นรำระบำไฟนะคะ ซึ่งเป็นช่วงท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ พวกเราทุกคนมีความประทับใจและก็กิจกรรมนี้พิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ กิจกรรมที่ดีอย่างนี้มีไว้ที่ประเทศฟิจินะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะคะ ค่ะหลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเช้ากันแล้วนะคะ ก็ฝึกทักษะทางสมองนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางไปสกูปบาไดวิ่งแล้วก็ก่อนที่พวกเราจะเดินทางไปสกูปบาไดวิ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษของประเทศฟิจินะคะ นั่นก็คือวันชาติของประเทศฟิจินั่นเองนะคะ วันนี้คือวันที่ 10 ตุลาคมนะคะ และวันที่ 10 ตุลาคมของทุกปีก็เป็นวันชาติของชาวฟิจิ ซึ่งทุกคนนะคะ แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และก็ภูมิใจในการเป็นเอกราชของประเทศฟิจิ ค่ะพวกเราทุกคนก็ร่วมเฉลิมฉลอง celebrate นะคะ เพื่อที่เป็นความและกำลังใจให้กับชาวฟิจินะคะ และก็นี่คือเอกลักษณ์ประจำชาติของประเทศฟิจินะคะ การแต่งตัวที่สวยงามเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ ยินดีด้วยนะจ๊ะประเทศฟิจิ ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้เดินทางออกไปสกูบาไดวิ่งนะคะ และบางส่วนก็ไป kayaking แล้วก็ snorkeling นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะพักที่นี่นะคะ และพรุ่งนี้พวกเราก็จะถึงเวลาที่จะเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะที่ได้แสดงความยินดี และถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับคณะท่องเที่ยวของพวกเรานะคะ ก็ได้รับการต้อนรับที่ดีจากชาวฟิจินะคะ เป็นชาติที่มีความน่ารักและก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ค่ะและก็วันสุดท้ายของการที่อยู่ประเทศฟิจินะคะ ก็มาถึงนะคะ พวกเราเตรียมตัวเดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีกิจกรรมมากมาย เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวทุกคนต้องเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเพื่อที่จะเดินทางกลับนั่นเองนะคะ บรรยากาศสุดท้ายชาว BK Lagoon Resort ก็มาส่งนะคะ ยืนส่งแล้วก็ร้องเพลงส่งพวกเรา แล้วก็นี่คือกิจกรรมที่ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะสำหรับนักสกูบาไดวิ่งทุกคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีพิเศษเลยนะคะ ที่ชาวฟิจิ BK Lagoon Resort นะคะให้กับพวกเรา และขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามชมวิดีโอชุดนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ และกิจกรรมที่พวกเรานำเสนอวันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ดีพิเศษที่พวกเราชื่นชมและก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ